ช่วงของรายการจับคู่ธุรกิจ Business Matching ในช่วงนี้นะครับ เราจะมาพบกับเสหนุ่ยพันเอกดรอรรถสิทธิ์ หัตถีธรรมนะครับ วันนี้เสหนุ่ยจะคุยเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตเศรษฐกิจไทยกับเรื่องของ AI และ Data Center ครับ สวัสดีครับเสหนุ่ยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่จิระสวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
อนาคตจะเปลี่ยนไปเลยเหรอฮะ
เปลี่ยนแบบ อาจจะเป็นโอกาสอันยิ่งใหญ่ของประเทศไทยก็ได้นะฮะ แต่คราวนี้จะเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ยังไงฟังดูเวอร์หรือเปล่า
นะ
ก็ต้องมาติดตามในที่เราจะคุยกันเนี่ยนะฮะ ก็ ที่มาที่ไปของเรื่องราววันนี้ก็มาจากข่าวในกรุงเทพธุรกิจนะฮะ ซึ่งกรุงเทพธุรกิจเนี่ยเขาก็เอาผลการวิเคราะห์นะจากบริษัท Gartner ที่เป็นบริษัทที่วิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องข้อมูล ในเรื่องเกี่ยวกับดิจิทัลไอทีอะไรทั้งหลายแหล่นะฮะ คราวนี้บริษัท Gartner เนี่ยเขาก็คาดการณ์ว่า ภายในอีก 5 ปีข้างหน้าเนี่ย พลังงานนะโดยเฉพาะพลังงานไฟฟ้าที่ Data Center จะใช้เนี่ย จะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่านะฮะตาม demand ของการใช้ AI ที่ตอนนี้เพิ่มขึ้นมากมายมหาศาลนะครับ นะฮะ คือเขาคาดการณ์ว่าการใช้พลังงานไฟฟ้าของ Data Center ทั่วโลกเนี่ย จะเพิ่มขึ้นจาก 448 เทราวัตต์นะฮะ โอ้โหมาสามาไอ้คำว่าเทรานี่ก็เป็นหลักล้านล้านอะไรประมาณเนี้ยนะจาก 448 T เทราวัตต์ per hour นะในปี 2568 เนี่ยเป็น 980 ก็คือเพิ่มประมาณ 2 เท่านะภายในปี 2573 นะก็คือภายใน 5 ปีเนี่ย พลังงานก็จะเพิ่มใช้เพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่านะฮะ ก็มันเป็นผลมาจากการเติบโตของ ส่วนหนึ่งนะก็คือตัวเซิร์ฟเวอร์ที่ใช้ run พวก AI เนี่ย ซึ่งก็เป็นอุปกรณ์สำคัญตัวหนึ่งที่อยู่ใน Data Center ไอตัวเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้นะฮะ ใช้พลังงาน มากเลยนะฮะ ในปี 68 เนี่ยการใช้พลังงานของ AI เซิร์ฟเวอร์เขาเรียกว่า AI Optimized Server นะฮะ เป็น 21% ของการใช้พลังงานทั้งหมดใน Data Center นะฮะ แล้วก็ในปี 2073 อีก 5 ปีเนี่ยก็จะเป็น 44% ก็คือเป็น 2 เท่านะฮะ แต่ว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงพี่จิระนะฮะก็คือ Data Center ส่วนใหญ่ยังพึ่งพาพลังงานจากเชื้อเพลิงฟอสซิลนะฮะ อันเนี้ยก็เป็นความเสี่ยงแล้วนะฮะซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ยั่งยืนในระยะยาว เราที่เรายังผมยังจำได้ว่าเราเคยคุยกันในเรื่องพลังงานนิวเคลียร์ใช่ไหมพี่จิระ แล้วตัวเลือกหนึ่งเนี่ยที่บริษัท Big Tech ที่จะมาลงทุน Data Center ในประเทศไทยเนี่ย เขาก็มองในเรื่องของพลังงานสะอาด เพราะว่ามันจะเป็นทางในระยะยาวเนี่ยมันจะพึ่งพาฟอสซิลไม่ได้ฟอสซิลมันมีแต่ลดลงลดลงไปเรื่อยๆใช่ไหมแต่ไอ้ demand ของ AI เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้น ทางเลือกของ พลังงานเนี่ยพลังงานสะอาดหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่ฟอสซิลเนี่ย มันก็จะต้องเป็นสร้างเพิ่มเติมขึ้นมาเพราะถ้าเกิดไม่สร้างเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ย ความเสี่ยงจะเกิดขึ้นทันทีนะฮะ พลังงานสะอาดก็ได้แก่ไฮโดรเจนสีเขียวพลังงานความร้อนใต้พิภพพลังงานนิวเคลียร์นะฮะหรือพลังงานธรรมชาติลมหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ ระบบแบตเตอรี่เก็บ กักพลังงานนะก็เป็นตัวเลือกสำคัญในอนาคต คราวนี้ เมื่อเรา พูดถึงอย่างเงี้ยเราจะเห็นความเสี่ยงนะฮะพี่จิระ
ครับ
ก็คือความเสี่ยงในเรื่องพลังงานนะฮะ ก็คือ นะฮะเอาโอกาสก่อนนะฮะโอกาสก็คือการเติบโตของ AI เนี่ยจะขยายตัว AI workload นะฮะสะท้อนว่า demand สำหรับ Data Center แล้วก็ระบบ Infrastructure เนี่ย มันจะเพิ่มมากขึ้นนะฮะ ซึ่งก็เป็นโอกาสนะอันนี้ก็ประเทศไทยก็เป็นโอกาสเช่นเดียวกันนะฮะ โอกาสสำหรับผู้ลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัล Data Center Provider นะฮะผู้ให้บริการนะฮะ Cloud ผู้พัฒนา ฮาร์ดแวร์เซิร์ฟเวอร์และผู้พัฒนาพลังงานสะอาดนี่คือโอกาสนะฮะ ถ้าผู้ประกอบการกลุ่ม Data Center นะครับ และรัฐเอกชนเนี่ยสามารถวางแผนร่วม กับพลังงานหมุนเวียนหรือพลังงานสะอาดได้เนี่ย ก็จะกลายเป็นจุดขาย ที่สอดคล้องกับเทรนด์นะฮะไอ ESG ก็คือเรื่องความยั่งยืนเนี่ย sustainability ที่ทั่วโลกให้ความสำคัญ แล้วก็ในความเป็นจริงเนี่ยถึงไม่ใช่เรื่องESG มันก็ต้องมีพลังงานมาเป็นตัวแทนของฟอสซิลใช่ไหมฮะนี่คือเป็นโอกาสนะฮะ คราวนี้นั่นคือโอกาสในเรื่องการลงทุน ความเสี่ยงบ้างนะฮะ ความเสี่ยงด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อม ถ้า Data Center ยังพึ่งพาไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงฟอสซิล ไม่ว่าจะเป็นถ่านหิน แก๊ส พลังงานที่มีคาร์บอนสูงนะฮะ การเพิ่มขึ้น 2 เท่าในความต้องการไฟฟ้าเนี่ยอาจสร้างภาระหนักต่อโครงข่ายไฟฟ้าและยิ่งเพิ่มปัญหา ก๊าซเรือนกระจกเห็นไหมมันจะมีความเสี่ยงอะไรหลายๆอย่าง ซึ่งตอนนี้พอพูดถึงเรื่องก๊าซเรือนกระจกนะฮะเราก็นึกถึงภาพน้ำท่วมโดยเฉพาะที่หาดใหญ่
ครับ
นะฮะการที่ท่วมแบบโหแบบคือเป็น มหาวินาศภัย มันย่อมมีผลเกี่ยวข้องกับไอการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศของโลกด้วยนะฮะตอนเนี้ย หน้าหนาวก็เริ่มจะหนาวนานขึ้น อะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็ ถ้าเกิดว่ามีเรื่องการใช้ consume พลังงานแบบมโหฬารเนี่ยมันก็จะยิ่งไป ทำให้เรื่องภัยพิบัติเนี่ยมันมีโอกาสเกิดมากขึ้นนะฮะ นี่ก็คือ ความเสี่ยงจะเกิดขึ้นจากไอ้ AI ที่โอ้โหดูแล้วมันมีประโยชน์ต่อ มนุษยชาติมากเลยแต่ว่าไอ้การ consume พลังงานของมันเนี่ย มันจะสร้างความน่ากลัว โดยเฉพาะตอนนั้นนะค่าไฟก็คือ ก็ต้องมาแย่งกันใช้กับคนทั่วไปใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีการขึ้นราคาต่อไปราคาค่าไฟนี่อาจจะแพงเหมือนราคาทองคำอะไรประมาณเนี้ย นะก็เป็นไปได้นะเพราะว่ามันอะไรที่มันเกิดการแย่งชิงกันเนี่ย demand มันก็สูง supply มันก็มีเท่าเดิมเพราะฉะนั้นต่อไปค่าไฟเราอาจจะแพงมากเลยนะฮะถ้าเกิดเราไม่มีพลังงาน ทางเลือกมานะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีการลงทุนด้านพลังงานสะอาดเนี่ยระบบการกักเก็บพลังงานหรือว่าโครงสร้างพื้นฐานที่คาร์บอนต่ำอาจจะมีแรงกดดันจากภาคสังคม ภาษีคาร์บอนหรือมาตรการด้านสิ่งแวดล้อมในอนาคตนี่คือความเสี่ยงที่น่ากลัวนะฮะไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวนะฮะเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากๆเลย AI เนี่ยกับไอ้เรื่องพลังงานที่มันใช้เนี่ย นะฮะเพราะฉะนั้นประเด็นที่ภาครัฐภาคเอกชนและผู้ใช้งาน ควรให้ความสนใจก็คือ ประเทศที่กำลังพัฒนานะรวมถึงประเทศในเอเชียรวมถึงไทยด้วย ควรเริ่มวางนโยบายด้านพลังงาน Data Center ให้สอดคล้องกับการ เติบโตของ AI นะคือตอนนี้กลับมาที่เรื่อง SWOT นะ analysis ก็คือตอนนี้ AI และ Data Center คือ opportunity ของประเทศไทยนะฮะพี่จิระ เพราะว่าเรามี strength คือเรามีโอกาสในเรื่องพลังงานทางเลือกสูง ด้วย geographic ของเรา ด้วยทรัพยากรธรรมชาติของเราเนี่ยเรามีโอกาสที่จะ สร้างพลังงานทางเลือกซึ่งเป็น factor สำคัญที่ไอ้พวก Big Tech ทั้งหลายเขามองนะอันนี้คือเป็นโอกาสแต่ว่า มันต้องเริ่มคิดกันตั้งแต่ตอนนี้นะฮะถ้าเกิดไม่คิดตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเกิดปัญหา เห็นโอกาสใหม่แต่จะนำพาปัญหาอะไรอีกมากมายมาถ้าเกิดไม่วางแผนเรื่องพลังงานทางเลือกนะฮะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือพลังงานสะอาดบวก Data Center บวก AI Infrastructure จึงเป็นกลุ่มธุรกิจ ที่มีโอกาสเติบโตสูงมากครับพี่จิระนะฮะไม่ทราบว่าพี่จิระมีคอมเมนต์อะไรไหมฮะ
ดูเหมือนว่าภาครัฐ แล้วก็รัฐบาลไทยเนี่ย เห็นปัญหาที่สนุยพูดมานะครับตอนนี้ก็เลย
อืม
มีนโยบายเพิ่มเติมในการส่งเสริมอุตสาหกรรม AI Data Center นะครับโดย จะเน้นเรื่องของ Green Data Center นี่เป็นนโยบายนะแล้วก็
อืม
จะเน้นเรื่องของ AI เรื่องของ Renewable Energy พลังงานทางเลือกแต่ว่า
ครับ
จะพัฒนาจุดอ่อนแก้ไขจุดอ่อนนี้ไปพร้อมๆกันด้วยกับการที่จะส่งเสริมการลงทุนนะแต่ว่า
อ่า
จะทันหรือเปล่าเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
อ่า ก็เป็นสิ่งที่ดีเลยนะครับพี่ถ้าเกิดสามารถรองรับ แล้วก็ทำสิ่งนี้ได้ทันประเทศไทยเราก็จะ ตามหัวข้อที่เราคุยกันเนี่ยมันจะเป็นโอกาสอันยิ่งใหญ่เลยมันไม่ใช่โอกาส เฉพาะแค่ธุรกิจหรืออะไรนะฮะมันจะ ลงมาถึงคนไทยทุกคนเลยฮะพี่จีระ นะฮะ คราวนี้ ผมขอ วิเคราะห์นะฮะ5แนวทางที่ไทยควรเร่งใน5ปีข้างหน้า สืบเนื่องจากคอมเมนต์ของพี่จิระเมื่อสักครู่ก็คือ keyword เลยฮะสร้างกำลังผลิตไฟฟ้าสีเขียวครับพี่จิระนะฮะ Green Energy แล้วก็ต้องเพิ่มแบบก้าวกระโดดด้วยนะฮะเพราะว่า AI จะทำให้ Data Center ใช้ไฟเพิ่มเกือบ2เท่าใน5ปีถ้าไทยยังใช้พลังงาน ฟอสซิลในปริมาณมากเนี่ยต้นทุนพลังงานไทยจะสูงนะฮะ แล้วก็เราจะแข่งกับสิงคโปร์กับมาเลเซียไม่ได้นะฮะ นักลงทุนรายใหญ่ไม่เลือกไทยเป็นฐาน AI Hub นะเพราะว่า มาลงทุนในไทยแล้วไทยยังใช้พลังงานฟอสซิลอยู่ต้นทุนมันก็สูง แล้วฉันจะมาลงทุนทำไมอ่ะนะฮะอันนี้ก็คือก็ต้องเป็นกำลังผลิตไฟฟ้าสีเขียวนะฮะซึ่งรัฐบาลหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เห็นปัญหาอยู่แล้วแต่จะทำไง จะ execution หรือว่า implementation ให้มันเกิดเป็นรูปธรรม ได้อย่างรวดเร็วนะฮะ ก็ยกตัวอย่างเช่นโซลาร์ฟาร์มนะฮะเขื่อนพลังงานลมแบบเร่งด่วน อนุญาตให้เอกชนทำ private PPA นะฮะซื้อขายไฟสะอาดโดยตรงนะฮะเร่งนำเทคโนโลยีใหม่อย่างเช่น SMR นะฮะ SMR ก็คือ Small Modular Nuclear นะไอ้นิวเคลียร์แบบโรงนิวเคลียร์เล็กๆนะฮะ ปลอดภัยเทคโนโลยีแบบปลอดภัยนะ Hydro Battery Green Hydrogen นะฮะ ก็คือถ้าเกิดว่าไทยสามารถทำได้สิ่งนี้นะฮะก็เราก็จะมีไฟถูกไฟสะอาดไฟเสถียร ซึ่งมันจะเป็น factor ที่จะดึงดูด Big Tech ให้มาลงทุนนะเพราะเรามีจุดแข็งในเรื่อง Location ของประเทศไทยเนี่ยมันจะสามารถสร้างไอ้สิ่งที่ ง่ายๆคือทำไงให้ไฟถูกทำไงให้ไฟมันสะอาดทำไงให้ไฟมันเสถียรเนี่ยเราจะ สร้างโอกาสในด้านเศรษฐกิจได้มากมายนะครับ แล้วก็สร้างอันที่สองคือสร้าง Data Center Energy Zone นะฮะ อย่างประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเกาหลีหรือว่า UAE เนี่ยก็เขาสร้างเขตพลังงานนะเฉพาะสำหรับ Data Center นะเพื่อลดภาระเรื่องไฟฟ้าอะไรประมาณนั้นนะฮะ อันนี้ก็คือ มาตรการที่2แล้วก็กฎหมายและมาตรฐาน Data Center เนี่ยก็ต้องให้ทันกับ AI ด้วย นะเพราะฉะนั้นโดยเฉพาะเรื่องกฎหมายเนี่ยถ้าเกิดจะเริ่มทำก็ต้องเริ่มคิดตั้งแต่ตอนนี้แล้วเพราะว่า กฎหมายเวลามันจะผ่านรัฐสภาผ่านอะไรทีโอ้โหกระบวนการเป็นปีใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดรัฐบาล มีวิสัยทัศน์มีอะไรที่ก็ต้องเริ่มเลยนะฮะแล้วก็ ต่อยอดหลังจากตอนนี้ก็น่าจะครบ4 เดือนแล้วใช่ไหมครับพี่จิระ เหลืออีกประมาณ
มกรา
รัฐบาล มกรานะก็ตอนนี้อะไรที่ คือไอ้พวกนี้ก็คือ ไม่ว่ารัฐบาลที่จะได้ต่อหรือว่าจะมีรัฐบาลใหม่มาก็ต้องหยิบเรื่องพวกนี้มาพูดนะฮะ แล้วก็เรื่องบุคลากรนะฮะ คราวนี้มาดูเลยว่า ประเทศไทยเนี่ยจะได้ประโยชน์อะไรจากไอ้สิ่งเนี้ยตามหัวข้อที่เราพูดนะฮะ คืออันดับแรกเลยนะครับ ค่าไฟเราจะถูกลงนะพี่จิระ แล้วก็เสถียรขึ้นสำหรับประชาชนนะฮะคนที่อยู่ ชายขอบหรือว่าอะไรเนี่ยก็จะได้รับอานิสงส์พวกนี้ไปด้วยนะฮะ ไฟฟ้าเพียงพอต่อทุกภาคส่วนต้นทุนผลิตไฟระยะยาวลดลงระบบค่าไฟฟ้าประชาชนจะลดลงอย่างน้อยไม่พุ่งขึ้น เพื่อต่อการเติบโตทั้งเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตนะธุรกิจก็มีต้นทุนเรื่องไฟน้อยลง นะเกิดงานใหม่หลายแสนตำแหน่งใน5 ปีอันนี้อาจจะเป็นแบบการมองแบบกว้างๆนะฮะพี่จิระ เพราะว่าเราต้องสร้าง AI infrastructure เนี่ยทำให้เกิดอาชีพใหม่ทันทีไม่ว่าจะเป็น AI engineer Data Engineer AI Infrastructure Technician นะฮะ Cooling System Specialist Renewable Energy Technician นะ Cyber Security Prompt Engineer นะฮะ แล้วก็ Business AI Consultant นะฮะซึ่งรายได้ก็จะสูงกว่าอาชีพทั่วไป 2-3 เท่า เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครที่มีลูกมีหลานก็เตรียม ให้เรียนพวกนี้ไว้เลยนะฮะ จบ 4 ปีก็ไปดีมีงานทำ แน่นอนเพราะว่าเทรนด์ของโลกไปประมาณนั้นนะครับ เด็กไทยรุ่นใหม่ไม่ต้องออกไปทำงานต่างประเทศเพื่อหาเงินดีๆนะฮะรายได้เข้าประเทศ จาก Big Tech นะฮะอภิมหาเงินลงทุนเมื่อคราวที่แล้วเราคุยกันใช่ไหมครับพี่จิระก็คือ เฉพาะในปี 68เนี่ยประมาณเกือบ4แสนล้านเนาะ
ครับ
ที่ลงทุนไปเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดประเทศไทยสามารถสร้างพลังงานถูกพลังงานเขียวพลังงานสะอาดพลังงานเสถียรให้เกิดขึ้นได้เนี่ยแน่นอนเงินจะหลั่งไหลเข้ามานะครับ แล้วก็ธุรกิจไทยก็จะใช้ AI ได้ถูกลง 70-90% นะฮะ คนธรรมดาเข้าถึง AI คุณภาพสูงได้เหมือนประเทศที่พัฒนาแล้วนะฮะ AI จะเร็วขึ้นราคาถูกขึ้นเข้าถึงง่ายขึ้นไม่ต้องส่งข้อมูลไปต่างประเทศนะฮะ คนไทยใช้ AI ทำงานได้เร็วกว่าเดิมหลายเท่านะฮะ SME ไทยจะลดต้นทุนเพิ่มกำไรทันที ไทยจะกลายเป็น AI ดิจิตอลของเอเชียเงินไหลเข้าแบบยาวๆนะฮะพี่จิระ นะฮะเกิด Ecosystem ใหม่ ทั้งประเทศได้ประโยชน์หมดนะฮะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ ถ้าเกิดสิ่งนี้มันเกิดขึ้นนะครับพี่นะฮะ พลังงานถูกพลังงานสะอาดพลังงานเสถียรจากการ implement ในเรื่องนี้นะฮะโอ้ประโยชน์มากมายมหาศาลนะฮะ happy กันทั่วหน้า นะครับก็ประมาณนี้ฮะก่อนที่จะสรุปพี่จิระมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
แต่ก็มีคู่แข่งเยอะเพื่อนบ้านเราก็อยากทำเหมือนกันแบบนี้นะฮะแล้วก็ตอนนี้ต้องตอบคำถามว่า น้ำท่วมเนี่ยเราจะแก้ปัญหาได้ไหมถ้าแก้ตรงนี้ไม่ได้ความมั่นใจก็อาจจะไม่เกิดขึ้นด้วยนะ
นะ น้ำท่วมเนี่ยก็คือ ก็ต้องตั้งสมมติฐานใหม่ว่าสมมุติอย่างหาดใหญ่ใช่ไหมครับพี่จิระ หาดใหญ่เนี่ยถ้าเกิดฝนตกหนักไงท่วมแน่นอนเพราะว่าโดยสภาพภูมิประเทศมันเป็นแอ่ง แล้วเจอน้ำสามเด้งสี่เด้ง มาในเวลาเดียวกันน่ะยังไงก็ท่วมเพราะฉะนั้น ก็ต้องแก้ปัญหาตั้งสมมติฐานใหม่ว่าเฮ้ยถ้าเกิดมันเกิดไอ้อย่างเงี้ย
ครับ
มันจะแก้ไงผมคิดว่าทุกปัญหามันแก้ได้เพราะฉะนั้นมันต้องโชว์วิสัยทัศน์แต่ว่า ถ้าเกิดมันเกิด worst case เหมือนกับหาดใหญ่เนี่ย
ครับ
มันจะต้องแก้ยังไงจะต้องสร้างนู่นนี่นั่นอย่างน้อยตอนเนี้ยภาพของการแก้ไขปัญหาเนี่ยมันต้องชัดแล้วแต่ว่าวิธีการ implement เนี่ยอาจจะมี priority ไงเพราะว่าโอ้โหเงินมหาศาลในพวกระบบพวกเนี้ยมันต้อง แก้ไขอะไรเยอะแยะเลยนะฮะ ก็คือ ตอนนี้เห็นปัญหาแล้วก็ต้องโชว์วิสัยทัศน์แล้วว่าจะแก้ยังไง
อืม
นะฮะผมว่ามันมีหนทางแก้ไขหมดแล้วฮะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราตั้งสมมติฐานว่าเฮ้ยถ้าเกิดมันท่วมเงี้ยเราต้องแก้ได้มันก็หาวิธีแต่ที่มันท่วมตอนเนี้ยเพราะว่าเราคิดว่ามันไม่น่าจะเกิดหรอกผมเดาอะนะพี่จิระมันไม่น่าจะเกิดหรอกไอ้ร้อยปีพันปีจะเกิดอย่างเงี้ยมันไม่น่าเกิดหรอกแต่ว่า ไม่มีใครบอกได้ว่ามันจะเกิดหรือเปล่าเพราะฉะนั้นคิดว่ามันน่าจะเกิดดีกว่ามันจะได้เตรียมตัวไว้นะฮะ เพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้ครับพี่ก็เหมือนกับเรื่องเนี้ย AI เนี่ยเห็นโอกาสนะฮะเห็นคู่แข่งมีมาเลเซียมีสิงคโปร์เฮ้ยแต่เรามีจุดแข็งจุดอ่อนไงก็แข่งกันไปเหมือนกับเรื่องข้าวใช่ไหมฮะพี่จิระ รัฐมนตรีเนี่ยมันขึ้นอยู่กับวิธีคิดอ่ะนะฮะโอ้โหเอาไปขาย ได้ทั่วเลยก็คือคนที่รับผิดชอบเนี่ยมันต้อง smart ต้องมองอะไรออกแล้วก็เริ่มลงมือทำนะฮะ ประมาณนี้ฮะพี่จิระครับ
ก็ต้องมาคุยกันนะฮะหรือว่าต้องมองทั้งโอกาสและความเสี่ยงด้วยนะฮะเราจะได้
ใช่
สามารถเดินหน้าไปได้อย่างเรียกว่าประสิทธิภาพเต็มที่นะฮะวันนี้ขอบคุณเสยหนุ่ยนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ